สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของคืนล้างบาปที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าการฆ่าคนโดยที่เรานั้นไม่มีความผิดเลยเรื่องราวในคืนล้างบาปจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ใน The Purge คืนอำมหิตภาคที่สามหนังปี สองพันสิบหก เรื่องราวในภาคนี้เริ่มต้นขึ้นในคืนล้างบาปครอบครัวของชาลีโดนชายโรคจิตแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของเธอและมันจะฆ่าทุกคนในบ้านแต่ว่ามันก็ใจดีนะครับมันจะยอมไว้ชีวิตเพียงหนึ่งคนเท่านั้นและปรากฏว่าพ่อกับแม่ยอมตายเพื่อให้ลูกสาวอย่างชาลีรอดชีวิตและจากเหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนี้มันก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคืนล้างบาปจนเวลาผ่านไป สิบแปด ปีหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นชาลีเริ่มผันตัวเข้าไปเล่นการเมืองจนเธอกลายเป็นสวไปแล้วและเธอจะลงเลือกตั้งเพื่อเป็นประธานาธิบดีและเมื่อเธอชนะการเลือกตั้งเธอจะยกเลิกคืนล้างบาปนี้ซะเธอไม่อยากเห็นใครต้องตายเหมือนกับครอบครัวของเธอซึ่งมันก็แน่นอนนะครับเมื่อจุดมุ่งหมายของชาลีคือการยกเลิกคืนล้างบาปมันก็เลยทำให้องค์กรชายชุดดำหรือว่าองค์กร เอ็น เอฟ เอฟ เอ ที่เป็นเจ้าของคืนล้างบาปและก็เป็นประธานาธิบดีในปัจจุบันไม่พอใจเธอเพราะว่าคืนล้างบาปมีผลประโยชน์กับพวกมันองค์กรนี้จึงวางแผนจะส่งคนไปจัดการชาลีในคืนล้างบาปที่ใกล้จะมาถึงในเวลาเดียวกันนั้นชาลีเธอกำลังทำหน้าที่สวอย่างเต็มที่เพื่อที่เธอจะได้ชนะการเลือกตั้งและเราจะได้เห็นพระเอกจากภาคสองอีกครั้งพระเอกของเรามีชื่อว่าลีโอและในภาคนี้เขาก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าบริการเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับสวชาลีแต่ดูเหมือนว่าถึงจะยังไม่เลือกตั้งชาลีเธอก็ได้คะแนนเสียงจากประชาชนไปครึ่งประเทศแล้วและหนังก็ตัดมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเราจะได้เห็นโจเจ้าของร้านเลนี่บุตรบุญธรรมของโจและมาโกสพนักงานที่ร้านและทั้งสามคนนี้ก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับสวชาลีเพราะว่าพวกเขาไม่ชอบคืนล้างบาปทันใดนั้นก็มีเด็กนักเรียนสองคนเข้ามาขโมยของในร้านโจก็เลยเข้าไปตักเตือนและบอกให้คืนของมาซะแต่ทว่าเด็กนักเรียนสองคนนี้หน้าด้านนะครับไม่ยอมคืนของมีหนำซ้ำยังกวนตีนเจ้าของร้านเลนี่ก็เลยต้องเข้าไปจัดการเองสมัยวัยรุ่นเลนี่เธอร้ายมากนะครับเธอดังพอสมควรเด็กพวกนี้ก็เลยกลัวและยอมถอยกลับไปหลังจากนั้นบริษัทประกันก็โทรเข้ามาหาโจบริษัทประกันก็บอกว่าคุณต้องจ่าย หนึ่งพัน เหรียญเพื่อทำประกันกับเราต่อไม่งั้นร้านค้าของคุณจะไม่มีประกันในคืนล้างบาปทางเราจะไม่รับผิดชอบถ้าร้านของคุณเนี่ยเสียหายนั่นจึงทำให้โจอารมณ์เสียบริษัทประกันทำไมโทรมาขึ้นราคาแบบนี้ในตอนนี้โจมีเงินไม่พอจ่ายค่าประกันเขาก็เลยต้องมาเฝ้าร้านด้วยตัวเองในคืนล้างบาปตัดกลับมาที่สวชาลีดูเหมือนว่าเธอจะไม่กลัวคืนล้างบาปเลยลีโอก็บอกว่าในคืนล้างบาปพวกเราจะพาคุณไปอยู่ safe house เพื่อความปลอดภัยแต่ชาลีเธอไม่ยอมไป เธอจะอยู่บ้านของเธอตามปกติชาลีก็บอกว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยก็อยู่บ้านในคืนล้างบาปแล้วทำไมเธอต้องเอาเปรียบประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นเธอขออยู่บ้านลีโอเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยขัดใจเธอไม่ได้หลังจากนั้นลีโอก็ไปที่บ้านของสวชาลีเพื่อวางแผนและดูแลรักษาความปลอดภัยในคืนนี้คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ยเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันสวยมันน่าไปใช่ไหมครับแต่ว่าในอเมริกาเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวนะครับพวกเขามาเพราะว่าคืนล้างบาปนักท่องเที่ยวพวกนี้มาเพื่อฆ่าคนและอีกสิบสองนาทีนับจากนี้ค่ำคืนแห่งการล้างบาปจะเริ่มต้นขึ้นแล้วที่บ้านของสวชาลีนั้นอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับบอดี้การ์ดเต็มบ้านและเสียงสัญญาณเตือนก็ดังลั่นไปทั่วทั้งเมืองมันคือสัญญาณที่บอกว่าได้เวลาฆ่าแล้วในส่วนของโจที่ต้องเฝ้าร้านด้วยตัวเองพี่แกก็ไปนั่งเฝ้าอยู่บนดาดฟ้าเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าใครคิดจะมาขโมยโดนยิงหัวแบะแน่แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงมากอสพนักงานที่ร้านก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนโจคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งมุ่งตรงมาที่ร้านของพวกเขาคนในรถก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเด็กนักเรียนที่เคยมาขโมยของที่ร้านนั่นเองเด็กสาวคนนี้ก็บอกว่าฉันฆ่าพ่อแม่ของตัวเองไปแล้วรายต่อไปก็คือแกเจ้าของร้านแกบังอาจมาห้ามฉันไม่ให้ขโมยของฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแกและพังร้านของแกซะเมื่อมันพูดจบมากอสก็ลั่นปืนใส่บ้องหูไปทีนึงมากอสก็บอกว่าถ้าใครก้าวเข้ามาแล้วก็ฉันยิงแน่กลุ่มวัยรุ่นเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยพากันถอยกลับไปก่อนในส่วนของเลนี่เธอก็มีหน้าที่ในคืนนี้เหมือนกันเธออาสาจะเป็นหน่วยพยาบาลคอยรักษาผู้คนตามท้องถนนในคืนล้างบาปดูเหมือนว่าคืนล้างบาปในปีนี้มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆมีทั้งเครื่องประหารหัวกิโยตินและก็วิธีการฆ่าที่โหดร้ายทารุณมากขึ้นจำนวนคนตายตามท้องถนนก็มากขึ้นเช่นกันตัดกลับมาที่บ้านของสวชาลีปรากฏว่าในนี้เนี่ยมีหนอนบ่อนไส้นะครับสวโดนหักหลังพวกองค์กร เอ็น เอฟ ใช้ทหารรับจ้างเพื่อมาฆ่าสวแต่ก็โชคดีนะครับเพราะว่าลีโอพระเอกของเราเนี่ยรู้ตัวซะก่อนเขาจึงรีบพาตัวชาลีหนีไปทางประตูลับและนี่ก็คือหัวหน้าของทหารรับจ้างที่องค์กร เอ็น เอฟ จ้างมาในส่วนของลีโอกับสวทั้งสองคนเกือบหนีพ้นแล้วแต่ลีโอก็พลาดท่าโดนพวกมันยิงที่หัวไหล่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะเสียท่านั้นลีโอก็กดระเบิดที่เขาเตรียมเอาไว้ทำให้เขาและสวสามารถหนีรอดไปได้ชาลีก็เห็นว่าลีโอเนี่ยบาดเจ็บจากการโดนยิงเราควรโทรตามคนมาช่วยลีโอก็ตอบกลับไปว่าในตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นจากนั้นลีโอและชาลีก็เดินทางร่วมกันเพื่อไปหาที่ปลอดภัยระหว่างทางนั้นพวกเขาทั้งสองก็ต้องเจอกับอะไรมากมายแต่ทว่าทั้งสองคนก็ดันพลาดท่าโดนกลุ่มวัยรุ่นลุมทำร้ายในความโชคร้ายยังมีโชคดีอยู่เพราะว่าแถวนั้นมันคือร้านขายของของโจโจและมากอสจึงรีบเข้าไปช่วยชีวิตทั้งสองคนเอาไว้จากนั้นโจก็ชวนทั้งสองคนให้ไปหลบในร้านของเขาก่อนโจก็บอกว่าเราชอบคุณนะท่านสว เราเลือกคุณเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ชอบคืนล้างบาปเหมือนกันแต่เรื่องวุ่นวายก็ยังไม่หมดเพราะว่าด้านนอกมีคนมาอีกแล้วซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเด็กนักเรียนคนเดิมแต่คราวนี้มันเอาเพื่อนมาด้วยโจเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็รีบโทรไปขอความช่วยเหลือจากเลนี่แต่ว่าในตอนนั้นเลนี่เธอติดธุระอยู่นะครับเธอก็เลยไม่ได้รับสายทำให้ตอนนี้ทุกคนในร้านต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนและทันใดนั้นเลนี่ก็ขับรถเข้ามาช่วยทุกคนได้ทันเวลาสมน้ำหน้าอยากปล้นดีนักตายหมดเลยทีนี้ต้องขอบคุณเลนี่นะครับมาได้ทันเวลาจริงๆหลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นรถตู้ไปกับเลนี่เพื่อไปหาที่ปลอดภัยในเวลาเดียวกันนั้นพวกทหารรับจ้างพวกมันก็กำลังตามหาตัวสวอยู่เช่นกันพวกมันไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆและสุดท้ายพวกมันก็หาเจอว่าสวอยู่ที่ไหนพวกเขาจึงต้องรีบขับรถตู้หนีลีโอได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกมันถึงรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนและเขาก็คิดออกว่าแท้จริงแล้วพวกมันใส่เครื่องติดตามไว้ในกระสุนนั่นเองเมื่อรู้แบบนั้นลีโอก็รีบนำกระสุนไปทิ้งทันทีทำให้พวกมันไม่สามารถตามรอยพวกเขาได้แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็รีบเดินทางไปหลบในที่ปลอดภัยและสถานที่ปลอดภัยนั่นก็คือฐานทัพลับขององค์กรต่อต้านคืนล้างบาปและหัวหน้าของที่นี่ก็คือดันเต้ชายไร้บ้านจากภาคแรกนั่นเองดันเต้ก็บอกว่าพวกเราจะปกป้องคุณเองคุณไม่ต้องห่วงที่นี่คือฐานทัพของพวกเราแต่แล้วความสงบก็จบลงเพราะว่าองค์กร เอ็น เอฟ พวกมันรู้ที่ตั้งของที่นี่แล้วและพวกมันกำลังจะบุกเข้ามาทุกคนจึงต้องรีบหนีขึ้นรถตู้อีกครั้งแต่คราวนี้พวกมันไม่ยอมปล่อยเข้าไปง่ายๆขับรถชนเลยทีเดียวจากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้สวเนี่ยถูกจับตัวไปจึงต้องเป็นหน้าที่ของลีโอที่ต้องไปช่วยเธอกลับมาแต่ว่าด้วยกำลังคนที่น้อยกว่าลีโอจึงไปขอความช่วยเหลือจากดันเต้เพื่อร่วมมือกันและไปช่วยสวกลับมาในส่วนของสวนั้นเธอกำลังจะถูกองค์กร เอ็น เอฟ ฆ่าตายและดูเหมือนว่าคนในองค์กรจะชอบใจซะด้วยพวกมันกำลังใช้มีดกรีดไปที่คอของสวอย่างช้าๆเพื่อความทรมานและในตอนนั้นเองลีโอและคนอื่นๆก็บุกเข้ามาที่นี่และพวกเขาก็สามารถช่วยชีวิตสวเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นก็เกิดการยิงปะทะกันของทั้งสองฝ่ายและมันก็แน่นอนฝ่ายของดันเต้เป็นฝ่ายชนะแต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะว่าพวกมันเนี่ยมีเยอะมากการปะทะกันจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งและในครั้งนี้เราต้องสูญเสียฮีโร่อย่างดันเต้ไปมีหนำซ้ำโจก็โดนยิงตายเพราะว่าเอาตัวไปบังกระสุนให้สวแต่ว่าการสูญเสียในครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าพวกเขาทำสำเร็จแล้วองค์กร เอ็น เอฟ เอฟ เอ พ่ายแพ้แล้วจนเวลาล่วงเลยผ่านไปสองเดือนสวชาลีได้เข้าร่วมการเลือกตั้งตามปกติและที่สำคัญเธอชนะการเลือกตั้งเมื่อชาลีได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วสิ่งแรกที่เธอจะทำก็คือการยกเลิกคืนล้างบาปซะและแล้วคืนล้างบาปก็จบลงต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วและเรื่องราวของ The Purge ทั้งสามภาคก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมอันที่จริงมันมีอีกภาคหนึ่งนะครับภาคนี้จะบอกเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นของคืนล้างบาปถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหารับชมกันได้เลยนะครับแต่ว่าทางช่องผมขอทำแค่สามภาคพอโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ